สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำนะคะ กะพงทอด3รสนะคะ ปลากระพงเนี่ยเราซื้อที่เขาแล่ก้างออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ เป็นเนื้อๆแบบนี้เลยนะคะ คลุกแป้งแห้ง ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราจะนำปลาลงไปทอดกันก่อนนะคะ ในส่วนของปลาเนี่ย ถ้าชุบแป้งแล้วเนี่ยลงกระทะไปแล้วอย่าเพิ่งไป พลิกไปกลับเขานะคะ ไม่งั้นเขาจะติดกระทะรอให้แป้งเขาเซ็ตตัวดีก่อน แล้วเราถึงจะกลับเขาได้นะคะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวเห็นไหมคะ เขย่าเขย่าปลาเขาก็จะไม่ติดกระทะนะคะ ทีนี้ว่าพออีกด้านหนึ่งเหลืองได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะมากลับกันอีกหนึ่งด้านนะคะ ให้ปลาเขาสุกเหลืองทั่วกันนะคะ ปลาสุกเหลืองทั่วกันหมด ทั้งชิ้นแล้วเห็นไหมคะ ปลาก็จะเหลืองกรอบสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีชิ้นเล็กที่ติดกระทะนะคะ เราก็จะทอดทั้งเนื้อทั้งหัวแล้วก็ก้าง เขาเรียกอะไรนะ ตัวหางมันนะคะ เพื่อที่จะมาประกอบเป็นร่างปลา จัดจานสวยๆกันเลยนะคะ ถึงเวลานะคะ เราจะมาจัดจานกัน แล้วก็วางหัววางเนื้อไว้ตรงกลางนะคะ ตัวหางก็ไว้ท้ายหางเลย จัดจานรอไว้ก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะไปทำน้ำราดกันนะ น้ำราดวันนี้เราก็จะทำกันแบบง่ายๆนะคะ ด้วยวัตถุดิบเพียงอย่างเดียว อย่างเดียวจริงๆ เครื่องปรุงใช้อย่างเดียวนะคะ เราก็จะมาปั่นกระเทียมกับรากผักชีนะคะ จะปั่นแหลกปั่นพอหยาบแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะปั่นพริกต่อนะคะ ในส่วนพริกเนี่ยความเผ็ดตามต้องการได้เลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เราจะใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะนำเครื่องที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลย พริกกับกระเทียมนะคะ ระวังไหม้นิดนึงนะคะ ตอนนี้ต้องคุมไฟให้ดีนะคะ เพราะกระเทียมเขาจะไหม้ง่าย เราก็ผัดให้หอมเลย เดี๋ยวพอเขาหอมดีแล้วเนี่ย เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากัน ในส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยที่เราจะใส่ในวันนี้ เราจะใส่แค่น้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่อย่างเดียว ทีนี้ว่าน้ำจิ้มไก่ของแต่ละยี่ห้อเนี่ย รสชาติเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองชิมดูเอาตามใจชอบเลยนะ อันนี้ใส่ไปแล้วชิมแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะโดดเปรี้ยวไปนิดนึง ก็เลยใส่น้ำปลาเพื่อที่จะตัดรสนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขากลมกล่อมมากขึ้น โดยรวมแล้วรสชาติอร่อยใช้ได้เลยทีเดียว เราก็จะผัดๆให้เขางวดสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เขาจะจับกับตัวปลาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็ผัดไป แล้วเรารู้สึกว่าสีมันจะซีดๆไปนิดนึงก็เลยแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน ช่วงเวลานี้ใช้ไม่นานนะคะ แล้วก็ระวังไหม้นะคะ เพราะเราใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปแล้ว ให้ผัดให้เขาเข้ากันพองวดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำไปราดบนตัวปลากัน เห็นไหมปลาเราจัดเรียงไว้น่ากินเชียว แล้วก็ตักน้ำราดบนตัวปลา ใครจะชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เลยนะคะ ราดไปให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตกแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ผักชีนะคะ หั่นตกแต่งด้านหน้านะคะ เพื่อความสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะคะ เครื่องปรุงน้อยนะคะ วัตถุดิบหาง่ายนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ